แล้วสมมุติผมมี100 องค์ ผมส่ง100 องค์ ได้ไหม
ได้ครับ ก็องค์ละ300 บาทไม่มีลด
โอ้โห100 องค์เท่าไหร่ดิ
30,000ไม่แต่ที่พูดนี่มีนะครับ
แล้วครั้งหนึ่งนี่ส่งกันกี่องค์
โอ้โห
เฉพาะหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวฮะ
อย่างน้อยๆ500 องค์ขึ้นไปนะครับ
ก็ใช้เวลาทั้งวันเนี่ยปวดตาบ้างไหมฮะ
ฮะ
ปวดตาไหม
โอ้ไม่เหลือแล้วครับกรรมการไม่มีเงินเดือนนะครับอันนี้ทำด้วยใจเลย
โอ้โห เออโอ้โห
นะครับอันนี้ทำเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะตอบแทนสังคม
สุดยอดจริง
สวัสดีครับ ผมตู่มหาเวทนะครับวันนี้ก็มีงานประกวดนะถือว่าเป็นงานในกรุงเทพงานแรกเลยนะครับของ2 ปีกว่าได้นะที่ห่างหายจากงานประกวดไปนะครับถ้างานแรกของปีจริงๆก็จะเป็นงานทางใต้นะที่ผ่านมานะครับอันนี้เป็นงานกรุงเทพงานแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่าถ้าท่านอยากส่งพระประกวดต้องทำยังไงบ้างนะครับตามมาครับ นี่ครับเราเดินเข้ามาอันดับแรกที่เราจะต้องหาก็คือโต๊ะซื้อบัตรนะ เนี่ยเราก็เดินอย่างงานนี้โต๊ะซื้อบัตรเขาจะอยู่ชั้นแรก นะส่วนชั้น2คือโต๊ะประกวดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็น โต๊ะซื้อตั๋วนะครับเวลาจะส่งพระเราต้องมาซื้อตั๋วเป็นอันดับแรกนะครับ ก็งานนี้ตั๋ว300 บาทต่อ1องค์นะ ก็เวลาเข้างานมาปุ๊บเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนเลย นะซื้อตั๋วเสร็จก็ไปจดรายการเขาจะมีโต๊ะให้นั่งจดของแต่ละมุมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชั้น2เป็นยังไงบ้างครับเมื่อท่านซื้อตั๋วเสร็จแล้วใช่ไหมครับปุ๊บเราก็จดรายการเสร็จเราก็ต้องมาส่งโต๊ะเขาก็จะมี หลายหลวงพ่อหลายเกจิเราก็มาดูตามป้ายว่าเราจะต้องส่งเกจิไหนแล้วเราก็เดินไปส่งที่โต๊ะเขา อย่างวันนี้ผมก็มารับหน้าที่เป็นกรรมการด้วยนะครับเพราะผมก็เป็นกรรมการสมาคมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าโต๊ะปูโต๊ะอยู่ตรงไหนมา โต๊ะหลวงปู่โต๊ะก็จะมีทั้งหมด2โต๊ะ ก็จะมี หลวงปู่โต๊ะยอดนิยม1กับ2นะครับเพราะฉะนั้นหลวงปู่โต๊ะ ชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นเกจิอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่ยอดนิยมนะครับ ครับสำหรับเมื่อกี้ที่พาไปทัวร์แล้วนะว่า เข้ามาเนี่ยต้องซื้อบัตรตรงไหนปุ๊บซื้อบัตรเสร็จเขียนรายการส่งพระนะคราวนี้เราก็จะมาคุยถึงรายละเอียดตรงที่ว่า ส่งพระเนี่ยกรรมการเขาจะตัดสินกันยังไงบ้างนะครับก็ อันดับแรกเราส่งเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเขาจะมีป้ายเขียนบอกเลยว่าโต๊ะนี้หลวงพ่ออะไรโต๊ะนี้หลวงพ่ออะไรเพราะฉะนั้นทุกเกจิยอดนิยมนะครับใครอยากมาส่งประกวดมาส่งประกวดได้เลยนะ
แล้วพี่ตู่ครับไอ้นี่เข้ามา
แนะนำตัวก่อนดิแนะนำตัวก่อนดิ บอกผมตั้มมหาเวทนะครับเดี๋ยวจะมาดำเนินรายการถามให้ถามแทน
อ่า สวัสดีครับผมตั้มมหาเวทนะครับก็จะมาเดี๋ยวมาถามคำถามแทนให้ตุ๋ยได้ตอบให้กระจ่างเลย แล้วพี่ตู่ครับไอ้นี่เวลาเขาส่งประกวดนี่ต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือว่ามีทุกเกจิ
ทุกเกจิที่ยอดนิยมส่วนใหญ่งานประกวดส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นเกจิยอดนิยมเพราะว่าโต๊ะหนึ่ง คนจะต้องส่งพอสมควรครับ
ก็คือเกจิต้นๆแล้วสมมุติผมมี100
ใช่ครับ
องค์ผมส่ง100 องค์ ได้ไหม
ได้ครับ คือการที่ คุณสะสมพระหลายๆเกจิแล้วคุณอยากจะมาส่งทีเดียวต่อให้คุณมา100 องค์สามารถทำได้นะครับก็องค์ละ300 บาทไม่มีลด
โอ้100 องค์เท่าไหร่เนี่ย
30,000ไม่แต่ที่พูดนี่มีนะครับ
อืม
มีคนสำหรับ คือนักสะสมบางท่านเขาล่ารางวัลเลยนะครับเขามาที100
อืม
องค์200 องค์รวมหลายๆเกจิ แต่พอถ้าเขาได้โบแดงเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีแชมป์โต๊ะ
ก็ มีรางวัลมีอะไรให้
ใช่เขาเรียกว่าแชมป์โต๊ะอ่ะ ก็คือ คุณส่ง100 องค์คุณติดรางวัลที่1 ถึง 50 องค์ คุณติดรางวัลที่2 10 องค์อย่างเงี้ยคือเขาจะไล่ดูเลยว่าชื่อเนี้ยที่ส่งชื่อเนี้ย คนเนี้ยได้กี่รางวัลปุ๊บเขาก็จะมาคำนวณแล้วเขาก็จะประกาศรายชื่อเพื่อมอบรางวัลของแต่ละงานรางวัลของแต่ละงานก็จะไม่เหมือนกันครับ
อืม อืมแล้วครั้งนี้เขาจัดงานกันที่ไหน
อย่างครั้งนี้นะครับ
อ่า
เขาก็เลือกจัดที่บิ๊กซีเพชรเกษม
อืมแล้วทุกครั้งเขาต้องจัดที่บิ๊กซีหรือว่า
ไม่ครับแล้วแต่เจ้าของงาน
อืม
อย่างเจ้าของงานเขา อยากจัดงานประกวดขึ้นมาปุ๊บถ้าเจ้าของงานนี้เขาต้องการใช้กรรมการสมาคมเพื่อมาตรฐาน
อ่าฮะ
นะพอเขาเลือกใช้กรรมการสมาคมเนี่ยก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้างานในกรุงเทพงานใหญ่ๆนะครับก็จะมีศูนย์ราชการอาคารบีเป็นส่วนหลัก
อืม
อันเนี้ยจะเป็นหลักเลยไม่ว่าหลายๆงานใหญ่ๆที่ผ่านมาจะต้องเป็นศูนย์ราชการเพราะหนึ่งศูนย์ราชการที่จอดรถใหญ่มาก
อืม สถานที่อืม
ฮอใหญ่มากเพราะฉะนั้นบรรจุคนได้เยอะครับเพราะฉะนั้นงานใหญ่ๆจะต้องไปที่นั่น
อืมเพราะว่า อืม
ส่วนงานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานฝั่งธน
อืม
แล้วก็เป็นงานแรก อย่าเรียกว่าของปีเลยเรียกว่าของ3 ปีดีกว่า
<laughs> ตั้งแต่โควิดมานะ
ใช่ครับสำหรับงานแรกในกรุงเทพนี้
อืม
ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับอย่าง
อืม แล้วจัดกี่วันวันนี้เขาจัดกี่วันนะครั้งนี้
ก็งานประกวดครั้งหนึ่งเขาจะจัด2
สองวัน
วัน
สองวัน
นะก็จะวันเสาร์กับวันอาทิตย์
เพื่อที่จะ
เพื่อหนึ่ง วันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่เหมือนรวมเซียนร
อ่า
วมเซียนทั้งหมดทั้งประเทศอ่ะ
คือมาหาของกัน
อย่างบางคนเซียนอยู่เชียงใหม่ขึ้นเครื่องมาแต่วันศุกร์มาหาโรงแรมนอน
<laughs> เออ อ่า อืม
พอตีหนึ่งตีสองอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าลานจอดรถเต็มแล้ว
เนี่ยลานจอดรถเต็มใช่ต้องมาเช้าครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมาเช้านะครับ <laughs> บอกเลยว่า วิถีเซียนเนี่ย ตีสี่เนี่ยโอ้โหแทบจะชนไหลชนกันแล้วนะเพราะฉะนั้นใครมาช้าก็อดได้ของสวยของดีของถูก
อืม แล้วก็บางทีก็จะมีพระจากต่างจังหวัดมาส่งเข้าประกวดเขาต้องมาก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะก็จะมากันตีสี่ตีห้าจะ drop ลงมาจากวันเสาร์หน่อยเพราะวันเสาร์มันเป็นวันแรก
อืม
วันแรกเนี่ยก็จะมีพระหลุดพระสวยพระใช่
<laughs> ก็ ของใหม่ๆของใหม่
พอวันที่สองคือเซียนกวาดไปหมดแล้ววันที่สองก็จะเป็นเหมือนนักสะสม
ๆอืม อืม
ที่มาเดินเล่นมาส่งพระประกวด พระประกวดเนี่ยเขาตัดสินกันวันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นใครที่จะส่งประกวดมาวันอาทิตย์
ครับ
ใครที่อยากมาเดินเล่นก็มาได้ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับ
มันเป็นแหล่งรวมของจอมยุทธนะฮะพูดง่ายๆ
จอมยุทธจอมยุทธโต๊ะแดง
<laughs> จอม
จอมยุทธโต๊ะแดงนะครับ
จอมยุทธตัวแดงครับ
บอกเลยว่างานแบบนี้ก็ต้องมีความรู้พอตัว
อืม
นะ
มีโดนกันบ้างไหมพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมบอกได้เลยว่าสนามพวกนี้
อ่า
ปั้นเซียนพระชื่อเสียงโด่งดังมานับต่อนับแล้วนะครับแต่
อืม
มันไม่ได้ทุกคนนะอยู่ที่พรสวรรค์ของแต่ละคนนะครับ
เออ นักรบต้องมีบาดแผล
แน่นอนครับคุณไม่เจ็บคุณไม่จำคุณไม่เจ็บคุณไม่เก่งนะครับ
เออ แล้วแต่แผลเล็กแผลใหญ่ <laughs> ถ้าเผื่อผมมีพระอย่างเงี้ยผมส่งได้ทุกองค์เลยไหม
ใช่ ส่งได้ทุกองค์ครับแต่ว่า ตอนนำพระมาส่งอ่ะตามโต๊ะอย่างสมมุติว่าเราส่งหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ย
อืม
เรายื่นพระไปเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการเขามานั่งรับพระเพื่อจะคัดพระเข้าไป
คือมีตรวจเช็คก่อน
ตัดสินความสวยใช่ตรวจเช็คก่อนถ้าสมมุติพระคุณเก๊เนี่ยกรรมการเขาก็จะคืนพระเลยคือจะไม่รับเข้าไปโต๊ะตัดสินเลย
สมมติแล้วอย่างนี้ถ้าเผื่อผมมีพระผมอยากรู้ว่าพระผมเก๊แท้ผมก็มาเช็คกันนี่ในราคา 300 ได้
โอ้ทำกันเยอะครับใช่ครับบางท่านเขาตื่นเช้าเขามาเช่าพระตามสนาม
ครับ อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ส่งประกวดเลยก็มีเยอะครับ
อืมก็คือเข้าไปเช็คเลย
บางคนได้พระมาอยากรู้จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านแล้วเช่าพระมาแล้วไม่รู้เก๊แท้
อืม เออ
ส่งประกวดเลยก็มีครับ
อ๋ออืมก็อยากรู้ในราคาที่แบบ300เช็คได้เลย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าพระคุณเก๊เขาจะคืนทันทีเขาจะไม่รับเข้าโต๊ะเลย
แต่ต้องรอหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นก็
ก็คือว่าจะมี กรรมการชุดแรกตรวจสอบก่อน
ใช่ก็คือคณะกรรมการนี่แหละเขาก็จะมานั่งเวียนเทียนกันรับผัดกันรับพระนะครับ
อืม อืม แล้วครั้งหนึ่งนี่ส่งกันกี่องค์
โอ้โห
เฉพาะหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวฮะ
เฉพาะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะรวม2โต๊ะอย่างน้อยๆ500 องค์ขึ้นไป นะครับ
ก็ใช้เวลาทั้งวันนะ
เพราะว่า โต๊ะหนึ่งเนี่ยมีประมาณ20รายการ2โต๊ะนี่40รายการรายการหนึ่งนี่บางรายการยอดนิยมนี่เป็น100 องค์เฉพาะรายการเดียวนะ
อืม
แต่โต๊ะหนึ่งมี20รายการ
ปวดตาบ้างไหมฮะ <laughs> ปวดตาไหม
นะ โอ้ไม่เหลือแล้วครับกรรมการไม่มีเงินเดือนนะครับอันนี้ทำด้วยใจทำด้วยใจทำด้วยใจเลย
โอ้โห เออโอ้โห
นะครับอันนี้ทำเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะตอบแทนสังคมนะเพราะว่า
สุดยอดจริง อืมเฮ้ยผมไม่ไหวอะเนี่ยหลายองค์เนี่ย
ถ้าสมมุติคนเรา สะสมพระเครื่องมาเนี่ยแล้วถ้าไม่มีที่ตรวจสอบเลย
อืม ใช่
เราก็ไม่รู้นะว่าเนี่ยพระเครื่องบางองค์ราคาเป็นแสนเป็นล้านเราไม่รู้หรอกว่า
อืม
วันหนึ่งอะเราจะใช้เงินเนี่ย
นี่
ถ้าวันหนึ่งเราเอางัดขึ้นมาแล้วมันเก๊ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันต้องมีสถาบันที่ตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืมอื ม นี่ไง นี่ไงเป็นที่มาของเพจตู่มหาเวทไงที่จะให้ความรู้เพราะอย่างนี้นะฮะติดตามด้วย
ครับ ยังไงก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องเข้างานแล้วนะยังไงก็ฝากติดตามเพจตู่มหาเวทด้วยนะครับนะ
อืม ฮะแล้ววันนี้ก็ถ้าเผื่อมีอะไรแบบขาดตกบกพร่องก็ขออภัยอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นฮะ
สวัสดี ครับผม ยังไงวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวเข้างานก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่า อ่าโอเคได้สวัสดีครับ